โอเคครับ เราจะไปดูตระกูลกลุ่มภาษาที่เรียกว่า context free นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มภาษาที่ เก่งขึ้นแล้วกัน เก่งขึ้นแล้วกันเนาะ โอเค ทีนี้ไอเดียเป็นประมาณนี้ครับ คือเราสร้างภาษาตระกูล regular language เนี่ยมาผ่านทางการทำสิ่งที่เรียกว่า concatenation คือภาษา regular มาต่อกันเนาะหรือ union หรือทำ clean star เนาะทีนี้ ข้อจำกัดมันก็อย่างที่เห็นครับ มันก็เรียนอะไร มันก็อะไรนะ อธิบายของไม่ได้มีเยอะแยะเนาะ ทีนี้ในการสร้างตระกูล context free grammar เนี่ย เราก็จะสร้างไอเดียคล้ายกันครับ เราจะสร้างภาษาที่ จาก operation พวกนี้ครับ concatenation union แล้วก็ อันนี้มันจะเก่งกว่า clean star ครับ มันจะทำ recursion ได้นะ เราจะนิยาม ภาษาผ่านทาง คือ regular expression อ่ะมันจะไม่มี recursion เพราะมันจะเป็น tree ไปแล้วมันจะเป็นแบบ expression ย่อยๆๆๆแต่เราไม่สามารถแบบ x ประกอบด้วย 1 กับ x อย่างเงี้ยทำไม่ได้นะแต่ว่า ด้วย grammar อันใหม่เนี่ย context free grammar มันจะมี recursion ได้นะทีนี้คุณก็เห็น recursion ก็น่าจะนึกภาพออกมันน่าจะ งงเป็นไง มาดูตัวอย่างเลยดีกว่า อันนี้คือตัวอย่างของ context free language อันหนึ่งนะฮะ เป็นเขียนเป็นด้วย context free grammar ตรงนี้นะฮะ grammar อันนี้เรียกว่า grammar ไวยากรณ์อันหนึ่งเนาะ ไวยากรณ์เนี้ยพูดถึงอะไร ถ้าเรายังไม่รู้รายละเอียดเลยเนาะ มันก็คือบอกว่า หลักๆเนี่ยคุณจะต้องมีตัวแรกก่อนครับ ก็คือ starting symbol ไม่ starting variable นะฮะ ตัวนี้จะไม่ใช่ มันจะมีตัว alphabet นะ alphabet เหมือนเดิม ถ้าตัวอย่างนี้ก็ alphabet เป็น0 1แต่ตัวที่ไม่ใช่ alphabet เนี่ย ยกเว้น epsilon เนี่ยนะฮะ จะเป็นตัวแปร ตัวแปรเนี่ย คือมันจะต้องมีตัวแปรเริ่มต้นก่อนก็คืออาจจะเป็น s อย่างเงี้ยนะฮะ แต่ละบรรทัดเนี่ยเราจะเรียกว่า production rules กฎการผลิต หรือบางทีก็เรียกว่า substitution rule นะฮะ กฎการแทนเนาะเป็นยังไง คือเราจะเริ่มจาก s ครับ เสร็จแล้วเราก็ ดูว่า s เป็นอะไรได้บ้างเนาะเป็นอันนี้ สมมติเราอยากใช้ rule นี้ เราก็เปลี่ยนจาก s กลายเป็น epsilon ครับ เราก็จบตายห่าเลยไปต่อไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น string อันหนึ่งที่ภาษานี้สร้างได้ก็คือ epsilon โอเคไหมฮะ แต่ถ้าเราไม่ใช้นั้นเราก็เริ่มจาก s กลายเป็น 0 s 1 ใช่ไหม อันนี้เป็น string ของภาษายังเพราะยังมีตัวแปรเหลือ โอเคไหมฮะ เราก็เลือกว่าจะใช้อะไร สมมติว่าเราเอากฎนี้ซ้ำก็จะเป็น 0 0 s 1 1 ก็คือ s ก้อนเนี้ย กลายเป็นตัวนี้ มันก็แทนค่าไปเรื่อยๆเนาะ แทนไปอีกได้ไหม ก็ได้อีกนะฮะ โอเคไหมฮะ แล้วถ้าพอใจแล้วเราก็ใช้กฎข้างล่างก็เป็น0 0 0 epsilon 1 1 1ซึ่งก็นี้ก็เท่ากับ0 0 0 1 1 1โอเคไหมฮะ ถ้าให้เดาครับ string ที่ grammar นี้ generate ได้ทั้งหมดจะอยู่ในรูปแบบไหน0กำลัง n 1กำลัง n ใช่ไหมซึ่งอันนี้เป็น regular ไหมภาษานี้ ไม่ แต่ว่าเราสามารถเขียนได้ด้วย context free grammar แบบที่ basic มากโอเคไหมฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะ ตัวอย่าง context free grammar เนี่ยมันจะโผล่อีกเยอะมากเลยนะฮะ ตัวนิยามอย่างเป็นทางการเนี่ย อันนี้ถ้าเราขี้เกียจเราจะใช้เครื่องหมายจริงๆไม่ต้องขี้เกียจครับมนุษย์ธรรมดาก็จะใช้อันนี้คือ or ก็คือแทนที่เรามานั่งเขียนอะไรนะก็จะเป็น or แบบนี้เนาะ นี่ context free grammar ก็มีเยอะแยะเลยเดี๋ยวตัว definition เรากลับมาดูวันพฤหัสเนาะผมจะให้คุณเห็นไอเดียก่อน ตัวอย่างก็อาจจะเป็นแบบนี้ อันนี้เนี่ยมันทำอะไรเนาะ S กลายเป็น A หรือ B A เป็นอะไรครับ A เป็น 0A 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 ลองเดาว่ามันจะเกิดอะไร 0A มันก็จะปั๊ม0มาเรื่อยๆตึ๊ดๆๆๆใช่ป่ะ แล้วก็งอกมาเรื่อยๆเลยตึ๊ดๆๆๆเหมือน star เลยนึกไหมครับ ใช่ป่ะแต่ว่ามันก็หยุดที่ C 0 C พอ C ปุ๊บหมดแล้ว ไม่งั้นก็เป็น B ครับ B B 1มันจะออกไหมครับ B 1 B 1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  1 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 1ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาจบที่ C C ก็งอกเป็นอันนี้เนาะ เป็น 0 1 0 1 0 1 0 1 อันนี้ก็คือ0กำลัง n 1กำลัง n นึกภาพไหมฮะประมาณนี้ถ้าดู syntax ประมาณนี้ จริงๆมันไม่จำเป็นต้อง A ครั้งเดียวเนาะสมมุติคุณมีแบบอย่างนี้ก็ได้เนาะ A ไป A 0 A อย่างนี้ก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นโผล่ครั้งเดียวนะแต่ว่า A ตัวนี้กับ A ตัวเนี้ย พอ generate ออกมามันไม่จำเป็นต้องออกมาเป็นตัวเดียวกันโอเคไหมฮะมันแบบ A แยกล่างเป็น A แล้วตัวใครตัวมันแล้วอันนี้จะเป็นอะไรก็ไปตาม A อีกอันก็เป็นมันจะบังคับให้เหมือนกันไม่ได้ไม่งั้นมันจะเป็นภาษาตระกูลหนึ่ง นะ โอเคเนาะทีนี้ context free language เนี่ยมันอธิบายอะไรได้บ้างนะฮะมันได้หลายอย่างเลย นี่วิธีการทำ rule เดี๋ยวรายละเอียดเราดูคราวหน้าเนาะอันนี้เป็น grammar อีกอันหนึ่งครับ ดูซิมันเป็นคืออะไร ดูซิมันจะ generate อะไรได้บ้างนะ S เป็น NPVP คืออะไรวะ S NP เดี๋ยวผมจะแทนมันตรงๆกันเนาะ S ใช่ไหมใช้กฎก็เป็น NP VP N เป็น NP เป็นอะไรบ้าง CN หรือ CNPP อ่ะ CN CNPP VP เนาะ CN CN คืออะไร article กับ noun อ๋อโอเค Article A girl เอาที่ผมแอบ กระโดดสองอันแล้วกันนะฮะ เป็น the boy pp vp อ่ะ pp เป็นอะไรได้บ้าง preposition กับ cn เนาะ ก็เป็น the boy with pp with a flower อย่างเงี้ยอันนี้ pp ก็กลายเป็น prep กับ cn นะ prep ก็เป็น with cn ก็กลายเป็น flower อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้ว vp อะครับ ก็ไล่ๆไปเรื่อยสุดท้ายมันก็ตีความได้เยอะเช่น a boy C ก็สร้างจากอันนี้ได้เนอะสร้างยังไง เดี๋ยวผมจะเขียนในรูปแบบที่เขาเรียกว่า parse tree นะฮะมาดูว่าเป็นอะไรเนาะผมจะทำให้เป็นทางการก่อนเพราะเวลาเราเหลือโคตรน้อยนะครับ คือ S ก็แตกเป็น NP VP เนาะ NP ก็ R CN CN ก็เป็น article กับ noun article ก็เป็น A N ก็เป็น boy VP VP ก็คือ CV เนาะ CV ก็เป็น V V ก็เป็น C ใช่ไหม VP ก็เป็น CV เป็น V แล้วเป็น C อันนี้ก็คือ boy C สร้างมาจาก grammar นี้ The boy see a flowers ก็เมื่อกี้มันเป็น VP ใช่ไหมไล่มาไม่รู้ VP ก็เป็นอะไรนะ CVPP CV ก็อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น CV เฉย CV ก็เป็น V NP V ก็คือ verb NP คืออะไร นามวลี V ก็ C NP ก็เนี่ยครับ CN CN ก็เป็น R N นะฮะก็ flower ก็แตกเป็นแบบนี้ได้นะครับ คือเป็นภาษาอังกฤษอะ grammar ภาษาอังกฤษเนาะ ก็ parse tree ก็เป็นตัวอย่างที่เดี๋ยวเราดูคราวหน้าเนาะทีนี้ มันก็จะมีเรื่องจริง ๆ ตัวอย่างของ context free grammar เนี่ยมันโผล่เยอะมากครับ เพราะว่าภาษาโปรแกรมที่เราใช้อะส่วนใหญ่มันก็จะนิยามด้วย ทำไมคุณเขียน Python แล้วมันแปลถูกว่าคุณตีความยังไงเนาะมันก็จะมีตัว grammar ระบุไว้อยู่นะครับผมจะให้ดู ทุกภาษาส่วนใหญ่มันจะมีไอเดียประมาณนี้หมดเลยนะฮะ เนี่ยอย่าง Python มันก็จะจริงๆ เขียนเหมือนกันเลยเนาะ อย่างเช่นเนี่ย simple statement statement ประกอบด้วย compound statement กับ simple statement compound statement คืออะไร เป็นฟังก์ชัน definition if statement class with statement อะไรประมาณนี้นะฮะ assignment คืออะไร เอามาดู if statement try เนี่ย with statement เป็นแบบนี้ for statement เป็น for แล้วก็มี type แล้วก็เป็น block อะไรเงี้ย try เป็นแบบนี้นะฮะ คืออันเนี้ย มันจะเขียนในรูปของ context free grammar แต่ว่าต่างที่เราเขียนนี่แต่ว่ามันคือเหมือนกันอะใช้ syntax คนละแบบเฉยๆเนาะ หรือว่าแบบ มันก็จะมีโมดูลแบบนี้ครับที่แบบแกะ syntax Python อะไรเงี้ย ภาษาอื่นก็มีครับ C++ มันก็จะมีแบบแต่ว่ามันจะใหญ่โตนิดนึงเนาะมันก็จะมีแบบstatement เหมือนกัน หาก่อน postfix ยังไม่ถึง นี่ expression อยู่นะครับ label statement เนี่ยดู for statement ประกอบไปด้วยอะไรนะฮะ เดี๋ยวนะ statement ประกอบไปด้วยขึ้นไปข้างบนชิป กดช่างแม่งตรงออกไปก่อนเนาะ statement ประกอบด้วย expression statement compound statement selection statement jump iteration jump ใช่ไหม selection statement คืออะไร selection statement ก็คือ if condition statement ใช่ป่ะ แต่ statement ก็คือมีเป็น selection statement ได้เพราะฉะนั้น if ก็ซ้อน if ได้ else ก็ซ้อน else ได้คือการตีความภาษาโปรแกรมอะที่เราดูว่าแบบอ๋อมีบล็อกซ้อนบล็อกอะไรเงี้ยก็เป็นเขาก็นิยามผ่านทางไอ้ grammar ที่ลักษณะเหมือนกับที่เราใช้เนี่ย context free grammar นะ Java ก็เหมือนกันเนาะ JavaScript แบบมันก็จะมี อันนี้ lexical grammar มันจะมีตัว grammar ที่แบบใหญ่กว่านี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะทุกๆภาษาโปรแกรมในส่วนใหญ่มันก็จะทำแบบนี้หมดเลย เมื่อก่อน ยุคที่เขาพัฒนา compiler แรกๆ มันก็จะเขียนแบบ brute force แต่ตอนหลังเขาพยายาม grammar ของภาษาขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อย ค่อยไปสร้าง compiler สร้างอะไรต่อไปเดี๋ยวเทอมหน้าปีหน้าพอคุณเรียนวิชา computer system lab คุณจะได้ทำก็จะหน้าตาเหมือนนี้เลยนะฮะประมาณนี้โอเค วันนี้ไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยววันพฤหัสเรามาเรียนดู context free grammar กันแบบจริงจังครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมมาส่งครับ